ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อาตภาพกลับมาพบกับญาติโยมใน รายการอโรคยธรรม อีกครั้งหนึ่ง นำเอาสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ เพื่อปกป้องญาติโยมให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน หรือคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ก็จะได้ช่วยลด ความทุกข์ความทรมานจากความเจ็บป่วยเหล่านั้นได้บ้าง หรือถ้ามากไปกว่านั้นก็ปรารถนาที่เห็นญาติโยมหายจากอาการเจ็บไข้ได้ป่วย อาตภาพเคยได้ เจริญพรให้ญาติโยมได้ รู้ถึงเหตุของโรคภัยไข้เจ็บหลายเรื่องหลายอย่าง โรคบางอย่างก็มีตัวพยาธิ แต่โรคบางอย่างไม่มี แต่สิ่งนั้นกลับกลายเป็น สารบางอย่าง ที่ไปทำให้เราต้องเจ็บป่วย ยกตัวอย่างเช่นไขมัน ไขมันเนี่ยสามารถได้เข้าไปในเลือด เข้าไปเกาะติดอยู่ในผนังลำไส้เรา เป็นอันตรายมากถ้าหากว่ามันเข้าไปในกระแสเลือดแล้วไปอุดตัน เส้นเลือด หัวใจบางเส้นเลือดในสมองบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าเราเคยเห็นคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ที่ก็เป็นโรคหัวใจกันเสียชีวิตไปก็มี แต่ความจริงแล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ร่างกายเราเนี่ย รับสารอาหารที่เป็นพวกไขมันเข้าไปมากแล้วไม่สามารถที่จะ กำจัดหรือขับถ่ายมันออกมาได้ ขอย้อนกลับไปเรื่องหนึ่ง ที่อาตมาภาพก็สังเกตเห็นและยอมรับความจริงว่า คนไทยเราเนี่ยชอบกินอาหารประเภทที่เป็นอาหารทอดๆ ยิ่งถ้าหากว่าเป็น ของทอดที่กรอบๆมันๆเนี่ยยิ่งชอบมาก เดินไปตามถนนหนทางไม่นานเราก็จะเห็น กล้วยทอดมันทอดเผือกทอด ฟักทองทอด ยิ่งถ้าในตลาดขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นไก่ทอด จึงแน่นอนว่าอร่อยมากสำหรับพวกเราทั่วๆไป แต่เราก็กินกันอยู่บ่อยๆ ไม่เป็นไก่ทอดหมูทอดเนื้อทอด ปลาทอดก็ใช้น้ำมันทอด ซึ่งน้ำมันเหล่านี้เนี่ยเมื่อเรากินเข้าไปแล้วร่างกายเราขับออกมาได้ไม่หมด ยิ่งถ้าเป็นน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มเนี่ย มันจะสามารถไปเกาะติดตามผนังลำไส้ได้อย่างมากมาย ยิ่งเรากินไปทุกวันทุกวันทุกวันโดยที่เราไม่สังเกตและไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น วันหนึ่ง เราก็จะรู้สึกได้ว่าร่างกายเรามันมัน อ่อนเพลียมันแย่ลง บางทีก็ กลายเป็นว่าอาหารที่กินเข้าไปไม่ค่อยจะย่อย ขับถ่ายออกมาก็ยาก นี่ก็แสดงว่าระบบการดูดซึมของร่างกายเราเสียหาย จากที่ไขมันต่างๆเหล่านั้นเข้าไปเกาะติดตามผนังลำไส้ คนไทยเราจะให้เลิก กินเลิกทานของทอดก็คงเป็นไปไม่ได้ญาติโยม อาตมาภาพก็คงจะห้ามใครไม่ได้แต่ก็ ขอเจริญพรแนะนำว่าอย่าทานให้มากเกินไป ผมคนทานอยู่ทั้งร่างกายอ้วนใหญ่โต ไขมันเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้ก็น่าเป็นห่วง น้ำหนักบางคนเป็นร้อยร้อยยี่สิบสามสิบกิโลก็มี ลูกศิษย์ลูกหาที่อาตมาภาพ มีอยู่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็มีมากมาย ที่อ้วนท้วนสมบูรณ์บางทีอ้วนกันทั้งบ้านพ่อแม่ลูกอ้วนหมด อาตมาภาพก็พยายามบอกกล่าวแนะนำว่าให้ออกกำลังกายให้ระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารและก็ชี้แจงให้เห็นถึงโทษ ของไขมันที่เราสะสมไว้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ความจริงญาติโยมส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนรู้ตัว และรู้ว่ามันไม่ดี ที่อ้วนๆมีไขมันมากๆอยากจะผอม แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงห้ามใจก็ไม่ได้ เห็นอะไรอร่อยก็กินกินกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่เป็นมันๆของมันๆเช่นหมูสามชั้นขาหมู กะทิของทอดต่างๆเหล่านี้ อันตรายทั้งสิ้นญาติโยม ที่บอกอันตรายเนี่ยหมายถึงว่าถ้าหากว่าเรากินมากเกินไป มีคนที่มีอายุเกินร้อยกว่าปีเนี่ย เท่าที่ ได้เรียนรู้ชีวิตของคนเหล่านี้ที่มีอายุยืนยาวเนี่ย แทบทุกคนจะบอกเหมือนกันว่าก็กินธรรมดานี่แหละ ส่วนมากก็กินผักกับปลา ไม่ค่อยได้กินเนื้อกินหมูไม่ได้กินของมันๆไม่ ไม่กินของแบบนี้ ชีวิตก็ยืนยาวโรคภัยไข้เจ็บบางคนบอกไม่เคยเจ็บป่วยเลยเพราะกินแต่ผัก แน่นอนว่าผักแทบทุกอย่างนั้นเหมือนกับยาญาติโยม มีวิตามินมีแร่ธาตุร่างกายเราถ้า วิตามินแร่ธาตุครบสมบูรณ์พร้อมเพียงพอเนี่ย ยากที่เราจะเจ็บป่วย แต่นี่เป็นเพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถที่จะดูดซึมเอาแร่ธาตุ หรือสารอาหารต่างๆให้เพียงพอได้ เราก็เลยเจ็บป่วยกันมาก แต่ต้นเหตุของการที่สารอาหารแร่ธาตุดูดซึมไม่ได้ก็เพราะไขมันนี่เอง ไขมันที่อยู่ในระบบของการ ดูดซึม ส่วนที่เรา ย่อยแล้วก็จะดูดซึมไปใช้เนี่ย ไขมันไปเกาะไปติดก็เหมือนกับ ไปกันเอาไว้นะไม่ให้ไม่ให้ สารอาหารหรือแม้กระทั่งน้ำเนี่ยดูดซึมไม่ได้ โดยเฉพาะส่วนที่เป็น ลำไส้ที่เราเรียกว่า ลำไส้เล็กนี่เองนะ ญาติโยมบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่ อาจจะรู้สึกอยู่ ว่าที่เรากินเข้าไปทำไมมันไม่ย่อยอาหารไม่ย่อยไม่อาหารไม่ย่อยก็รู้สึกกระวนกระวายแน่นอน เกิดเป็นแก๊สพิษ อาตมาภาพขอเจริญพรให้ญาติโยมตระหนักอย่างหนึ่งว่าการที่ร่างกายเราไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารได้หรือน้ำได้ มันจะไปมีผลต่อไต ไตจะทำงานหนักไตจะเสื่อม ไตจะวาย แล้วที่สุดเราก็จะกลายเป็น คนป่วยที่ต้องฟอกไตกันอาทิตย์ละ สองสาม ครั้ง อันนี้เราเห็นมามาก แต่บางทีเราอาจจะไม่รู้ เหตุตอนต้นว่ามันมาจากอะไรที่ไตวาย ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าร่างกายเรามีไขมันเกาะติดอยู่ที่ลำไส้เล็กมากๆดูดซึมอาหารไม่ได้ที่สุด จะมีผลต่อเรื่องของไต ไตเสื่อมไตวายได้ อาตมาภาพขอย้ำตรงนี้เพราะเป็นเรื่องอันตรายมาก ทุกวันนี้เนี่ย คนจะต้องล้างไตกันแต่ละวันแต่ละวันนั้น หลายหมื่นคนทีเดียวญาติโยม แล้วโรคนี้รักษาไม่หาย ถ้าไม่ล้างไตไม่ฟอกไตฟอกเลือดเนี่ย เราก็ต้องตาย แล้วถ้าจะหายขาดก็ต้องรอจนกว่าจะมีคนที่เอาไตมาบริจาคให้เรา แล้วก็ต้องเป็นไตที่เข้ากับเราได้ ปีหนึ่งเนี่ยมีคนที่ได้รับไตไม่กี่คนญาติโยม แต่คนที่รอเป็นหลายหมื่นคน แน่นอนก็ต้องฟอกไตกันเพื่อให้อยู่รอดไปวันๆวันๆหนึ่ง เมื่อเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยอาการแรกๆเริ่มลองสังเกตดูญาติโยม ปวดหัวไหม มีลักษณะเป็นไมเกรนไหมนอนไม่หลับ หรือบางคนก็มีอาการคันตรงนู้นตรงนี้เหมือนกับเป็นภูมิแพ้ บางคนเลยเถิดหนักไปถึงน้ำในหูไม่เท่ากันญาติโยม อันนี้อาตมาภาพเห็น ลูกศิษย์ลูกหาเป็นกันแล้วก็เป็นห่วงจริงๆญาติโยม เมื่อร่างกายเราไม่สามารถที่จะดูดซึมสารอาหารหรือพวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆเข้าไปได้เนี่ย มัน จะร้ายแรงมากญาติโยม ญาติโยมบางคนอาจจะนึกตกใจอาจจะนึกกลัวขึ้นมา แต่ก็ขอให้ตั้งสติทำใจเย็นๆไว้ญาติโยม สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องล้างไขมัน แต่คนไหนที่เรียกว่าไตเสื่อมไปบ้างแล้ว อันนี้ถือว่าหนักหนาสาหัสญาติโยม วันนี้อาตมาภาพมีองค์ความรู้จากคนโบราณโบราณ น่าสนใจมาก บางคนเนี่ยเขากินบรเพชรทุกวันวันละประมาณ หนึ่งนิ้วนะ เราคงรู้นะไม้บรรทัดมีสิบสองนิ้วเนี่ย นิ้วหนึ่งก็คงประมาณสัก สองข้อของเราเนี่ยประมาณข้อหนึ่งของเราเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งนะถ้าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเด็กก็ประมาณสองข้อของเด็ก ถ้าเรากินได้มากกว่านี้ยิ่งดีญาติโยม บางคน กินบรเพชรทุกวัน ทุกเช้าบางคนกินวันละสองเวลา เช้านิ้วหนึ่งเย็นนิ้วหนึ่ง เขาสามารถที่จะปกป้องตัวเองไม่ให้เป็นโรค ไตวายไตเสื่อมนี้ได้โดยเด็ดขาดเลย เป็นเพราะอะไรญาติโยม เพราะว่าบรเพชรเนี่ยมันไปมีผลต่อการขับไขมันที่อยู่ใน ระบบการย่อยอาหารในลำไส้ของเราออกมาได้ทุกวัน เรากินทุกวันมันขับมาทุกวันลำไส้เราก็สะอาด แต่ว่าในส่วนลำไส้เล็กก็จะไม่มีไขมันไปตกค้างหรือไปติดไปเกาะอยู่ ขอย้ำญาติโยมบรเพชรกินทุกวัน สักวันละนิ้ววันละข้อนิ้วหนึ่ง กินแรกๆใหม่ๆก็อาจจะต้องแบบฝืนใจกินเพราะมันขม แต่พอเรากินไปเรื่อยๆแล้วก็จะชินแล้วก็จะไม่รู้สึกว่ามันขมอะไรนักหนา แต่ถ้าหากว่าเราเคี้ยวกินไม่ได้นะญาติโยม ก็ลองเอามาปั่นดูปั่นให้เป็นน้ำ นะปั่นให้เป็นน้ำแล้วก็ ดื่มกิน สักวันละข้อนิ้วหนึ่ง ถ้าได้สองสองเวลาเช้าเย็นก็ขออนุโมทนา เพราะความจริงแล้วคนโบราณโบราณเขาบอกกินสักวันละครั้งเนี่ยก็ยังดีเพราะว่ามันจะไปล้างไขมัน แล้วไปช่วยบำรุง ดี นะ พูดพูดถึงดีบางคนก็อาจจะ ยังงงๆอยู่ในร่างกายเรามีตับไตไส้พุงม้ามเล็กม้ามใหญ่ ปอดตับไตดีอะไรพวกนี้มี บำรุงถุงน้ำดี อีกอันหนึ่งที่คนโบราณเขาแนะนำไว้ก็คือ ถ้าเราเคยกิน เม็ดบัวนะ ไอ้ส่วนที่มันเป็นเกสรในญาติโยม เราจะขมๆหน่อย นะขมๆแต่ถ้าหากว่าเราไอ้ส่วนยอดเกสรเนี่ยมา เคี้ยวกินเนี่ย ก็คล้ายๆกันผลก็จะคล้ายๆกับบอระเพ็ดนะ แต่ถ้าอะไรไม่ได้เลยขมเนี่ย ก็เอายอดเกสร บัวเนี่ยนะ เอามาทำเป็นน้ำชาญาติโยม นะ ชงน้ำชากินก็ยังดี ดีกว่าจะไม่ทำอะไรเลยเพราะญาติโยมถ้า ไม่แก้ไขอะไรเลยเนี่ย ไอ้ไขมันที่ติดอยู่ที่ลำไส้มันก็ไม่ไปไหน แล้วญาติโยมก็จะต้องไป ไปในที่นี้ก็หมายถึงฟอกไตฟอกเลือด นั่นหมายถึงว่ามัน ทุกข์ทรมานมันเดือดร้อนทั้งตัวเราเองทั้งคนอื่น สุดท้ายก็ขอเจริญพรญาติโยมย้ำเตือนว่า ไอ้เรื่องของไขมันเนี่ยอันตรายมาก นี่แค่พูดถึงมันเกาะอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ย มันยัง ทำให้เราไม่สามารถที่ดูดซึมเอาวิตามินแร่ธาตุสารอาหารแม้กระทั่งน้ำได้ แต่ถ้ามันเข้าไปในเลือดเข้าไปในหลอดเลือด ไปอุดตันอยู่ที่หัวใจหรือว่าเส้นเลือดในสมองอุดตันเนี่ย อาตมาภาพก็คิดว่าญาติโยมคงตระหนักดีว่า พวกนี้อันตราย ถึงตายถึงพิการ อย่านิ่งเฉยกับการดูแลสุขภาพ บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย ก็ขอฝากญาติโยมในเรื่องของบอระเพ็ดเป็นประการสุดท้ายว่าบอระเพ็ดนั้นมีคุณใหญ่หลวงต่อชีวิต แล้วหาซื้อไม่ยากถ้าบ้านเราไม่ได้ปลูก ญาติโยมลงไปเดินตลาด มีทุกที่ทุกแห่งบอระเพ็ด บางทีก็จะเป็นคนแก่ๆหรือคนมีอายุหน่อยมานั่งขายใส่กระจาดกัน มีบอระเพ็ดมีขมิ้นชันนี่เป็นต้น ซึ่งก็เป็นผลดีต่อระบบการย่อยอาหารการดูดซึม แทบทั้งสิ้น แล้วราคาไม่แพงเลยญาติโยม แต่ถ้าปลูกเองได้ที่บ้านเป็นการดี ปลูกแล้วก็ทำกินเอง ก็มีสองอย่างญาติโยมถ้ากินสดๆไม่ได้ก็เอามาปั่น นะปั่นแล้วก็ดื่มกิน วันละครั้ง สองครั้งก็ยังดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงเย็นเนี่ยหลังจากที่เรา กินข้าวกินปลาแล้วญาติโยมอย่าลืมว่า ไอ้ตอนเราย่อยอาหารแล้ว ไขมันไปติดที่ลำไส้มันดูดซึมอะไรไม่ได้เนี่ย ถ้าเราทาน กิน บอระเพ็ดเข้าไปมันก็จะไปช่วยเอา ไอ้พวกไขมันเหล่านี้ออกไปกับ อุจจาระของเราด้วย ญาติโยมบางคนก็ อาจจะยิ้มได้แล้วว่าที่ผ่านมาโอ๊ยที่มัน แย่ๆอาหารไม่ย่อยแล้วต้องมา ลำบากกับทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะเราไม่รู้นี่เอง จึงขอให้ญาติโยมไปซื้อบรเพชรหรือปลูกบรเพชรกัน กินบรเพชรกันเถิดญาติโยม เป็นยาชั้นดีชั้นเลิศที่จะป้องกันไม่ให้เราต้องมาเจ็บป่วย โดยโรคภัยไข้เจ็บมากมาย ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายมีความเจริญ ได้สุขภาพพระมัยอันแข็งแรงสมบูรณ์พร้อม ที่จะพาชีวิตไปสู่ความสุขและความสำเร็จอันดีงาม โดยทั่วทั่วกัน ทุกคนทุกคนเทอญขอเจริญพร